So you're gonna have a lot of fun and joy with Buriram community. So that's why we are international athlete, international runners to the Buriram Marathon twenty twenty-four presented by Let's go together!
บอกเลยว่าใครอยากวิ่งระยะไหนนะครับตาม pacer ให้ดีนะครับ แล้วก็วันนี้มี ดี พี ดีด้วย
สตาร์ทแล้ว Go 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 go. ตอนนี้ก็สิบกิโลแล้วนะครับ ทำเวลาไป ห้าชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ สู้ๆครับ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ไปกันต่อครับ อยู่ข้างหน้า สิบสี่เค แล้ว ก็ยังวิ่งตามลูกโป่งสี่ชั่วโมงอยู่ จะทำได้ไหมก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ จะตายแล้วตะคริวจะกิน ตอนนี้กิโลที่ สามสิบเจ็ดนะครับ เดิน เดินไม่ไหว ถ่ายตากล้องแทน เออ คงไม่ได้ New พี บี ซะแล้ว กองเชียร์ ไม่ไหวแล้ว กองเชียร์สุดยอดเลย สนุกก็แบบนี้แหละ มีกำลังใจในการวิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากแล้ว ด้านขวามือของเรา ไปกันต่อครับ จบไปแล้วนะครับ บุรีรัม มาราธอน อันนี้เหรียญ เหรียญระยะฟูลนะครับ ส่วน ส่วนอันนี้ก็ เป็นเหรียญครบรอบ แปด ปี วิ่งตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนถึงปีที่แปดนะครับ ตอนนี้ก็ครบแปดปีแล้ว เอ้ เอ้ แสดงความยินดีด้วยกันนะครับ คุ้มค่าเหนื่อย สวยป่ะ นี่ แปดปีครับ และก็นี่เหรียญ finisher ใครมาก็ ขอให้วิ่งให้สนุกนะครับ ปีหน้าก็มาเจอกันใหม่ ดีใจ ก็ ถือว่า ไม่สามารถทำลายสถิติปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วทำไว้ สี่ ชั่วโมงสิบนาที ปีนี้ฟาดไปสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงสามสิบสอง ไม่ไหว ไม่ได้ซ้อม จบแบบ เกือบเจ็บ พยายามเค้นตัวเองเอาให้ ถึงให้ได้ ก็ถึงจนได้นะครับ ก็อากาศก็ไม่ร้อนมาก ก็ถือว่าใช้ได้ จัดงานดีกองเชียร์ดี ก็กองเชียร์ที่ไหนมาแบบปูเสื่อรอ ปูเสื่อรอเชียร์ นักวิ่ง ประทับใจ ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบัน ก็ ยังจัดงานได้ดีแล้วก็สนุกเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูว่า ปีหน้าจะยังไงกันต่อ แต่ยังไงก็มาอยู่แล้วลงระยะฟูลเหมือนเดิม ปีแรกผมก็ลงระยะ อะไรล่ะ สิบเค ปีที่สอง ยี่สิบเอ็ด ปีที่สามถึงปีที่แปด สี่สิบสอง ก็ถือว่าสนุกดี ก็งานไหนที่ประทับใจก็จะมา ตลอดนะครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ง งานงานนี้นะครับ สี่ชั่วโมงสามสิบสองนาที แล้วเจอกันปีหน้านะครับ พักผ่อนครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันนะครับ โชว์เหรียญก่อน ปิ๊ง